สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอาเจริกา มนติค่ะ รหัสนักศึกษา หนึ่งหกห้าศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดสองหนึ่ง ค่ะ วันนี้จะมาพูดหัวข้อที่ สอง นะคะ ถ้าต้องการออกแบบระบบแจ้งเตือนความผิดปกติของมอเตอร์ สิบ ตัวในโรงงานนะคะ การที่เราติดเซ็นเซอร์นะคะ เพื่อให้สามารถตรวจสอบสภาพการทำงานของมอเตอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควรติดเซ็นเซอร์ประเภทต่างๆ ที่สามารถตรวจจับข้อมูลที่สำคัญได้ เช่น เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิค่ะ ใช้วัดอุณหภูมิของมอเตอร์ หากอุณหภูมิสูงกว่าค่ามาตรฐาน อาจแสดงว่ามีปัญหาในการระบายความร้อนค่ะ เซ็นเซอร์วัดการสั่นสะเทือนนะคะ ใช้ตรวจจับการสั่นสะเทือนที่ผิดปกติ ซึ่งอาจบ่งบอกถึงการสึกหรอของชิ้นส่วนที่สำคัญ เซ็นเซอร์วัดกระแสไฟฟ้าค่ะ ตรวจสอบการใช้กระแสของมอเตอร์ หากมีกระแสที่ไม่ปกติ อาจบ่งบอกถึงปัญหาในการทำงาน เซ็นเซอร์วัดแรงดันค่ะ ถ้ามอเตอร์ทำงานร่วมกับระบบสูบหรือระบบหล่อเย็น เซ็นเซอร์นี้อาจจะช่วยตรวจสอบความผิดปกติ เซ็นเซอร์วัดความเร็วรอบใช้ติดตามความเร็วรอบของมอเตอร์ หากความเร็วลดหรือเพิ่มขึ้นอย่างไม่ปกติอาจบ่งบอกถึงปัญหาได้ค่ะ การเก็บข้อมูลนะคะ จะเก็บทุกๆ หนึ่งถึงห้า นาที ช่วยให้มีข้อมูลที่เพียงพอในการวิเคราะห์ความผิดปกติ ถ้ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่ปกติจะสามารถตรวจจับได้ทันท่วงที อีกทั้งยังช่วยในการวิเคราะห์แนวโน้มของข้อมูล เพื่อคาดการณ์ความผิดปกติในอนาคตได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์จากค่าเฉลี่ยธรรมดาหรือใช้ เอ ไอ นะคะ ค่าเฉลี่ยธรรมดาหากต้องการใช้วิธีการที่ง่ายและรวดเร็ว การวิเคราะห์โดยใช้ค่าเฉลี่ยของแต่ละเซ็นเซอร์สามารถทำได้ เช่น การตั้งค่าความผิดปกติไว้ที่ระดับที่แตกต่างจากค่าเฉลี่ยในช่วงเวลานั้นๆ ซึ่งจะทำให้สามารถแจ้งเตือนเมื่อเกิดความผิดปกติได้ค่ะ การใช้ เอ ไอ หากต้องการใช้วิเคราะห์ที่มีความแม่นยำและซับซ้อนมากยิ่งขึ้น การใช้ เอ ไอ นะคะ จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แนวทางการใช้ เอ ไอ นะคะ สามารถรวมถึงการสร้างโมเดลการเรียนรู้ค่ะ โดยฝึกโมเดลจากข้อมูลการทำงานปกติและข้อมูลที่มีความผิดปกติค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการใช้งาน Real Time ค่ะ เพื่อให้สามารถแจ้งเตือนทันทีเมื่อมีการตรวจพบความผิดปกติ การใช้เทคโนโลยี เอ ไอ นะคะ จะช่วยเพิ่มความแม่นยำในการประเมินสภาพการทำงานของมอเตอร์ รวมถึงสามารถคาดการณ์ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้ขณะเดียวกัน การใช้ค่าเฉลี่ยธรรมดาก็เป็นวิธีที่ประหยัดต้นทุนและง่ายต่อการติดตั้งสำหรับการเลือกวิธีการขึ้นอยู่กับงบประมาณค่ะ ความสามารถของทีมงานและความซับซ้อนของการวิเคราะห์ที่ต้องการค่ะ เมื่อมีระบบที่เหมาะสมจะสามารถปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานและลดเวลาเสียหายจากอาการผิดปกติต่างๆได้ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ